สวัสดีครับ พบกับ Hobby and Nerd นะฮะ ในช่วง Transformer Countdown Review นะฮะ วันนี้ไม่ได้มารีวิวของเล่นนะ แต่ว่าจะมารีวิวขนมนะฮะ พอดีไปเซเว่นนะฮะ ก็เจอนะฮะ ก็สอยมานะฮะ ก็แคมปัสนี้ก็ขึ้นชื่อลือชานะฮะ เรื่องของแถมที่รับกระแสภาพยนตร์หรือการ์ตูนดังๆนะฮะ ที่ออกมาในช่วงนั้นๆนะฮะ แล้วคราวนี้ก็ถึงคราว Transformer The Last Knight นะฮะ ซึ่ง ตัวแคมปัสเนี่ยเคยได้ลิขสิทธิ์ของภาคที่แล้วมานะฮะ Age of Extinction นะ แล้วก็ ที่ผมสอยมาเนี่ย ก็คือตรงแถบข้างซองเนี่ยมันจะมีอยู่สามแบบด้วยกันนะ ก็จะมีเป็นอย่างแรกเลยนี่พี่ใหญ่ Optimus Prime นะฮะ ก็จะโชว์การ์ดนะฮะ แล้วก็แถมฟรีสองชิ้นนี้เป็นซองซองสิบบาทจะแถมสองชิ้นนะ อันแล้วก็ระบุชัดเจนเลยนะว่าของเล่นเหมาะสำหรับหกปีขึ้นไปนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าแถม การ์ดข้างหลังนะฮะติดเทปข้างหลังนะฮะเพื่อที่เป็นการันตีว่าแถมแน่ๆไม่มีตกไม่มีหล่นนะฮะ แล้วก็ แบบที่สองนะฮะก็คือ อ่าตัวละครที่ คิดว่ามันน่าจะตายไปแล้วนะแต่มันก็กลับมาในรูปทรงที่ดูเก๋าเกมกว่าเดิมนะฮะสำหรับบาริเคดนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ฮอตรอดนะฮะทหารสุดระห่ำสไตล์ไมเคิลเบย์เลยไอตัวเนี้ย นะฮะดูเป็น ทหารมะกันเก๋าเกมนะฮะตามสูตรเขาเลยนะฮะ อ่านะฮะเดี๋ยวผมจะดึงไอ้การ์ดนี้ออกมานะครับผม ก็พอดึงออกมาเนี่ยตรงเนี้ย ก็จะเป็นการโฆษณาเสริมอีกทีหนึ่งนะฮะ แคมปัสการ์ดพลัง Transformer นะห้ามพลาดรีบสะสมครบหนึ่งร้อยแบบปัดโถหนึ่งร้อยแบบเลย ก่อนสามสิบเอ็ดสิงหานี้นะฮะแล้วก็ Michael Bay Film Transformer อัศวินรุ่นสุดท้ายก็ The Last Knight ละยี่สิบสองมิถุนายนที่โรงภาพยนตร์นะฮะถ้าไปดูทางอื่นนี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราไม่รอช้าเราจะแกะการ์ดมาดูกันนะครับผมนะฮะก็อันนี้เป็นซองการ์ดที่ ผมแกะมาจากหลังซองนะเหนอะหนะทีเดียวมันติดเทปนะฮะติดโหดมากนะกลัว เด็กขโมยหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะก็คือผมซื้อมาประมาณเจ็ด เจ็ดซองนะก็คือมันจะได้การ์ดอยู่ประมาณอ่าสิบสี่ใบไอ้สิบสี่ อ่าสิบสี่ใช่ไหม เจ็ดซองสิบสี่ใบอ่าประมาณนี้แหละนะฮะเพราะแถมซองละสองนะฮะก็จะมาดูที่อ่าซองการ์ดกันนะฮะก็จะเป็นแบบพลาสติกบางๆนะฮะ อ่าพิมพ์อ่าสองสีนะสีน้ำเงินกับ สีขาวนะฮะ หน้าซองก็จะเป็นรูป Bumblebee นะฮะ แล้วก็เขียนว่า Campus การ์ดพลัง Transformer นะฮะ หลังซองนะฮะ ก็จะมีมอกนะฮะ เดี๋ยวนะซูมก่อน โฟกัส โฟกัส นะฮะ ก็จะมีมอกมีสินค้าแคมปัสการ์ดพลัง ผู้ผลิตผู้จัดจำหน่ายนะฮะ แล้วก็เบอร์โทรผลิตเพื่อบริษัทบริยุคเกอร์เท่านั้นนะฮะ ลิขสิทธิ์ของบริษัท Hasbro ออนไลน์นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ก็เหมาะ สำหรับเด็กอายุ หก ปีขึ้นไปนะฮะ ถ้าลูกหลานอายุต่ำกว่าก็ไม่ควรจะซื้อให้เล่นหรือเปล่า <laughs> อันนี้แล้วแต่ดุลพิดุลพินิจกันเลยนะฮะ แต่เขาเตือนไปแล้วนะว่า หก ปีขึ้นไปนะฮะ วิธีการเล่นใช้เก็บสะสมเก็บรักษาไว้เพื่อความสนุกนะฮะ ห้ามเอาเข้าปาก ไม่ควรเล่นเพื่อการพนันนะฮะ เหมาะสำหรับอายุ หก ขวบขึ้นไป not for sale นะฮะ promotion item only นะฮะสำหรับใช้การประชาสัมพันธ์เท่านั้นนะครับผม เอาละครับ เราจะมาแกะกันนะฮะ เริ่มจากซองแรกก่อนเลย ได้เป็นอะไรเอ่ย ฟาบ ข้างหลังก็จะเป็น โลโก้แคมปัสนะฮะ แล้วก็มี Transformer พิมพ์ บนกราฟิกสีส้มนะฮะ แล้วก็มีลายออโตบอทอยู่ข้างหลังนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็น Optimus Prime นะฮะ เฮ้ย แต่ว่าการ์ดภาคนี้ดูดีกว่าของภาคที่แล้วนะ ซึ่งภาคที่แล้วเนี่ยเน้นเต็มตัวจนเกินไปจนทำให้ตัว ละครเนี่ยมันดูเล็กไปนะฮะ อันนี้ก็ ขยายมาใน องค์ประกอบที่ดูสวยขึ้นนะฮะ แล้วก็มีโลโก้แคมปัสนะ มีตัวเฮ้ย มีการ ถ้าเห็นแสงกระทบนะฮะ มีการ spot ยู วี เฉพาะจุดด้วยนะ อ่า ธรรมดาที่ไหนล่ะ ไฮโซนะการ์ดภาคนี้ แต่ว่าเป็นกระดาษนะครับผม ก็คือ เป็นการ spot ยู วี ก็คือถามว่าการ spot ยู วี คืออะไรก็คือเทคนิคเทคนิคหนึ่งของการพิมพ์นะฮะ ซึ่งการลง ยู วี ปกติเนี่ย ก็คือจะลงทั้งแผ่นใช่ไหม ก็คือถ้าเป็นเห็นสิ่งพิมพ์ไหนที่จะเป็นแบบเงาวาวอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นเฉพาะจุดนะฮะ ก็คือมีทั้งส่วนด้านและส่วนเงาที่ต้องการเน้นนะฮะ ก็สวยดีไฮโซดีนะฮะ เราไม่รอช้าเดี๋ยวไปดูแบบอื่นกันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะ อันนี้ อ่ะ ลองแกะดูนะ หรือเป็นอะไรเอ่ย ปั๊บนะ เดี๋ยวเอาเอาเทปเทป เนี่ยมันอันตรายมากนะ พยายามอย่าให้โดน อันนี้ก็จะเป็น Squeaks นะ เป็นตัวละครใหม่นะฮะ น่ารักทีเดียวนะตัวเนี้ย อารมณ์เหมือน วอ อี นะฮะ ข้างหลังก็จะเป็น ยังเป็นออโตบอทอยู่นะ อ่ะ มาดูแบบต่อไปกัน อ่ะ อันนี้เพเยอะเพเยอะมาแล้ว ดึงเลยนะ ปึ๊บ ยังคงเป็น Optimus อยู่นะ ในท่าถือดาบสุดจ้าบนะ มีพลังนะฮะ ข้างหลังก็แน่นอนเป็น Autobot อยู่ อ่ะ นะ ซองนี้มาลุ้นกันว่าเป็นอะไรเอ่ย เฮ้ย แต่จริงๆนะ การ์ดแคมปัสล็อตนี้น่าเก็บ น่าเก็บ เป็นการพิมพ์ เทคนิคการพิมพ์นี่ดู ถึงเป็นกระดาษก็ตามทีเถอะ แต่ว่าดูดี อ่า บาริเคด นะฮะ ก็ออกทำออกมาเท่เลยทีเดียวนะฮะ ยังเป็นสปอต ยู วี อยู่นะ ข้างหลังก็ อ๋อ ข้างหลังก็เป็นมาตรฐานเลย ก็ตอนแรกผมเข้าใจว่าถ้าเป็น Autobot ข้างหลังก็จะเป็น Autobot เอ่อ ถ้าเป็น Decepticon ข้างหลังก็จะเป็น Decepticon แต่ไม่ใช่นะ แพลตฟอร์มเดียวเลย อ่ะ ต่อไป มันติดหนึบนี้ อ่ะ ตัวนี้นะครับผม อ่ะ มาดูกัน ได้อะไรเอ่ย ปึ๊บ บาริเคดอีกแล้ว นะฮะ แต่ว่าเป็นอีก action หนึ่งนะ เป็นแบบว่าต่อสู้หมดต่อสู้อะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะ มาต่อไป ปึ๊บ อ่า Optimus ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะ หลาย action เหลือเกินนะฮะ ถ้าแบบเหมือนเตรียมต่อสู้นะครับผม ข้างหลังก็เหมือนกันนี่แหละนะ เอาล่ะ ต่อไป ผมนึกว่าแบบข้างหลังจะใส่ลูกเล่นนิดนึงนะ หรือไม่งั้นก็แบบมีโลโก้ Decepticon สักนิดนึงนะฮะ อ่ะ Bumblebee นี่นะครับผม Bumblebee ข้างหลังเหมือนเดิม อ่ะ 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 ต่อไป ปึ๊บ มันติดหนึบหนับอย่างนี้ อืม อ่ะ ได้ละ อ่ะ มาดู รู้สึกว่าซ้ำไหม ซ้ำ ซ้ำ อันนี้ซ้ำนะ อ่ะ มาดูต่อไป อืม ผมรำคาญไอ้เทปใสเหลือเกิน มันติดแบบติดโหดมาก อ่ะ ได้อะไร อ่า ได้ อ่า ฮาวนะ ฮาว เอ๊ะ แต่ทำไมไอ้หน้าซองมันเขียนอีกชื่อหนึ่ง เดี๋ยวนะ ผมก็ว่ามันชื่อฮาว ทำไมนี่มันเขียนว่าฮอตลอต ไอ้ตรง เดี๋ยวนะ เออ ตรงนี้เขียนว่าฮอตลอตนะ <laughs> ผิดพลาดอย่างร้ายแรง ผมก็ว่าเอ๊ะมันฮอตลอตนี่มันอีกตัวหนึ่ง อ่ะ มาต่อต่อต่อ ปล่อยไก่แล้ว อาจอาจจะเป็นแค่สินค้าต้นแบบหรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพยายามจะหาแผ่นนั้นให้เจอนะ การ์ดใบนั้น แล้วผมมาเทียบดูอีกทีว่ามัน Hot Rod จริงหรือเปล่า นะฮะ ถ้าเป็น Hot Rod นี่ถือว่าผิดพลาดมากเลยนะฮะ ได้อะไร อีกแล้ว Optimus Prime อีกแบบหนึ่งนะฮะ เอาละ เป็น ท่าแบบพุ่งทะยานนะ อ่ะ มาแกะต่อ ผ่านมาเจ็ดนาทีแล้ว อ่ะ มาซองนี้นะฮะ เรามาลุ้นว่าเป็นอะไรนะฮะ ยังคงเป็น Optimus Prime มันโหลมากเลย Optimus <laughs> อ่ะ ผมเบื่อเทปใสมาก ลอกให้หมด อันนี้ก็ Optimus Prime อีกแล้ว อ่า มันจะ Optimus อะไรนักหนา รู้อยู่ว่าเด็กชอบแต่มันเยอะไป เดี๋ยวนะ อ่า ตรงนี้ออกแล้ว อืม ออกแล้ว ดึงตรงนี้ก็ได้ อ่ะ ซ้ำ ไม่ขอกล่าวถึง อ่ะ มา ได้อันไม่ซ้ำแล้ว นี่ ภาคนี้เป็นสีแดงนะ พอดริฟของเรานะฮะ เป็นออโตบอทสาย Triple Change นะ กลายร่างได้สามอย่างนะฮะ เป็นหุ่นยนต์เครื่องบินแล้วก็นะ อ่ะ ครบแล้วหมดแล้ว อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบเฉพาะแบบที่ไม่ซ้ำเนาะ แบบที่ซ้ำก็ข้ามไปนะฮะ มาสรุปกันดีกว่าที่ซ้ำนี่ก็มีสี่แบบนี้นะฮะ แต่เออไม่ซ้ำสิ อันนี้ไม่ซ้ำเลย นะ คือข้อเสียของการอันนี้นะฮะ ผมบอกไว้เลยว่ามันคือ ไม่ระบุหมายเลข แบบนะฮะ อย่างกับแบบนี้แบบนี้มันใกล้เคียงกันมากนะฮะ ถ้าแบบว่าดูแล้วแบบว่า มันคล้ายๆแบบว่าเด็กแกะเจออะไรเงี้ยนะ อาจจะโยนทิ้งไปง่ายเพราะอาจเข้าใจผิดว่ามันซ้ำนะ อันนี้เป็นข้อเสียของการ์ดชุดนี้เลยนะฮะสำหรับ ถ้าถ้าระบุหมายเลขแบบไว้บนตรงมุมการ์ดตรงนี้สักนิดนึงเนี่ยจะดีมากนะ ฝากฝากไว้ด้วย ถ้าถ้า แคมปัสดูอยู่นะฮะ <laughs> ฝากด้วยจริงๆตรงนี้ เพราะว่า บาง action อ่ะมันอย่างอย่างสองใบเนี่ยมันเหมือนกันมากอ่ะเหมือนกันจนที่ว่าแบบว่ามันต่างแค่องศาดาบที่ถือแค่นั้นเองนะฮะ ผมเกือบโยน โยนทิ้งไปแล้วไม่ละเอานะฮะมาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะฮะโฟกัสเลย นะฮะแบบแรกก็คือ Optimus Prime นะฮะ ผมต้องออกปากชมเลยว่าภาคนี้ ถือว่าดีกว่าภาคที่แล้วนะภาคที่แล้วนี่แบบ คือเน้นจะให้เห็นตัวละครครบๆอ่ะเห็นทั้งตัวแต่ว่า มันเล็กอ่ะการ์ดแค่เนี้ยแล้วตัวละครอยู่แบบกลางจอแค่เนี้ย <laughs> แต่ว่าอันนี้แบบว่าเออแบบต้องแบบรู้วิธีการจัดองค์ประกอบนิดนึงนะฮะแคมปัส ถ้าแบบว่าอยู่อย่างเงี้ยมันเออมันสมบูรณ์นะฮะอย่างแบบ Bumblebee นี่ก็สวยนะฮะมีการ spot ยู วี สวยเลย นะฮะ Optimus ถือดาบนะฮะแล้วก็อันนี้ อ่า บาริเคดนะฮะ อันนี้ก็บาริเคดอีกแบบหนึ่งนะฮะสวยเลย นะฮะตรงนี้ก็เป็น Optimus ถือดาบนะเท่ทีเดียว อันนี้เป็นท่าจู่โจมของ Optimus นะฮะ อันนี้ก็เป็น Optimus Optimus อะไรเยอะดังนั้นเนี่ย Hound นะฮะ อ่านะฮะแล้วก็ Drift นะฮะโอ้ ภาคนี้มาในสีแดงแป๊ดเลยสวยนะฮะแต่ Drift ใน จี วัน นี่จะเป็นตัวเขียวๆนะ ตัวนี้ก็จะออกสไตล์ซามูไรนะฮะเท่เลย แล้วก็ไอ้สุดน่ารักวออีนะ <laughs> หน้าเหมือนวออีมากนะฮะชื่อสควีกนะฮะ ก็ สวยเลยทีเดียวนะครับผมเอาล่ะเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดใบ สิบเอ็ดแบบนะฮะ เหลืออยู่ประมาณอ่าแปดสิบ เก้าแบบ <laughs> ให้สะสมกันให้ นั่นเลยนะแต่ว่าก็ต้องดูเอาเองนะตาดีได้ตาร้ายเสียนะฮะเพราะว่า บางที action อย่างเงี้ย action มันต่างกันนิดเดียวนะฮะ อาจจะคุณอาจจะพลาดไปเลยก็ได้นะอ่าฮะก็จบการรีวิวแล้วนะแต่ แล้วผมคิดว่าคง อ่า จะได้มีต่อ part สองแน่นอนนะฮะสำหรับ การ์ดชุดนี้นะเพราะเพราะผมอยากได้ <laughs> ไอการรูปฮาวที่เขียนว่า Hot Rod นะ ว่ามันจะมีอยู่หรือว่าตอนหลังได้ถูกแก้ไขไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวคอยติดตามชมนะฮะ part สองมีแน่ๆจนกว่าผมจะเจอมันนะฮะเอาละฮะสำหรับ part คลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่ในตอนหน้านะฮะที่เป็นลายของเล่นของ Transformer ต่อไปนะฮะแต่ว่า Transformer Countdown Review เนี่ยจะไม่ เน้นว่าเป็นของเล่นนะแต่ว่าเป็นของสะสมกับ Transformer ดีกว่านะฮะอาจจะเป็นแบบว่า Box Set ดี วี ดี อะไรนี้ก็ว่ากันไปนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไปพบกันใหม่ตอนหน้านะ
ขอขอบคุณร้าน Level Up Board Game Cafe หน้าโรงยิมกกทบุรีรัมย์เอื้อเฟื้ออุปกรณ์สำหรับการรีวิว รายละเอียดดูใต้คลิปเลยจ้า